สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวนวลก็ขอกราบสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สาวนวลก็มีครอบครัวผู้หนึ่งเนาะ ลูกเพิ่นพิการมาแต่เกิดเนาะ กะเฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดเนาะ กะเฮาก็สิเข้าไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเลยเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ สบายดี โดย สบายดีเนาะ ขออนุญาตเนาะ โดย อันชื่อหยังก็เจ้านะ ชื่อสุ อายุ
สบายดี ชื่อสุ 23
โดย 23 ปีเนาะ แล้วอ้ายเลยค่ะ เหลา อายุจักปี โดย ก็อันเป็นได้เอ้ย ผู้นี้นะ
ข้อยชื่อเหลา 38 ปี
ลาวเป็นพิการ
พิการมาแต่เกิด
แม่น ลาวได้อยู่ไทยได้เลย ลาวได้อยู่ไทยเนี่ย หากเขากวดเขาว่าบ่พบได้ บ่พบหยังเลยเขาว่า มันมาพี้แล้วเป็นพิการ
บ่ครบถ้วนแนวใด บ่สมบูรณ์
บ่พบแล้วเขากวด
เขาเว้าว่าลาวบ่ได้เป็นพิการ เขาว่าปกติจะเมือโลด เขาว่า แล้วก็อุ้มลูกเมือ พอเมือมาฮอดพี้แล้วลาวบ่มีความพัฒนาการหยัง
มีพัฒนาการ ไปหาหมอเพิ่นก็ว่าสมองน้อยบางคน โดย ข้อยเฮ็ดทุกอย่างนำลูกข้อยเด้อ เครือเอ็นอ่อนเพิ่นเว้าเนาะ เลือดกระต่าย แก่น้ำหมอก ผ่า โดย ชุบน้ำหมอกแล้วก็เพิ่นว่าหยัง ฮอยพระบาทคนสันบ่อยู่ปู๊นบ้านนาดูเนาะ เมืองสาละวัน แขวงสาละวันเนาะ โดย ข้อยก็ลงไปเอา แล้วก็หินคนเจ็ดศอก เพิ่นว่าบาป หรือว่างัวควายเชือกเจ็ดศอก เพิ่นว่าหยัง เอาขนมันมาเนาะ ไปค่อยมาให้หมด หรือว่า เพิ่นว่าในมูลในหยังมูลก็ไปเอามานำพ่อแม่นั่นนะครับ เพิ่นหับเพิ่นฮ้อง ก็เอาพระอิฐพระทราย ต้นหยัง ต้นโพธิ์ ต้นหยัง ต้นไทร ต้นดอก ต้นเพิง เฮ็ดหมดแล้ว ข้อยจักทางเสร็จไหมบัดนี้นะ โดย แต่ว่าเพิ่นมีโครงการช่วยเหลือคนพิการน่ะนะเอ้ย
โดย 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 ไปเบิดแม่นบ่ โดย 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 ก็อยากเพิ่นช่อยเนาะ
แม่น
โดย อยากนั่นแหละเนาะ
อยากให้เพิ่นช่อย แล้วก็อยากให้น้องเซาเนาะ โดย
แม่น
ถ้ามีบ่อนรักษาอยากรักษาได้ โดย เพราะว่ามันเป็นตลอด
เพิ่นเว้าว่า อยู่นครพนมว่าไปอบเด้อว่า 200,000 บาท เอาเงินใช้ 200,000 บาทไปอบ แม่นบ่ จังว่า
โดย ไปอบไล่ซะบ่
จักแหละ เขาเว้า เขา
ว่า เอายังเป็นนำเส้นนำเอ็นลาวพุ้นเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเส้นลาวนี่ตึงได้ เส้นใหญ่นี่ตึง
โดย ก็สินอนลอยแบบนี้ตลอดบ่
แบบนี้แหล้ว
แมงวันตอมปากแล้วก็ไปจัก
ก็เอามุ้งใส่มุ้ง
โดย ชื่อหยังก็ชื่อเพิ่นนี่นะ
ชื่อ ชื่อเบี้ยว
เขาเอิ้นเดี๋ยวนี้หั่น
เบี้ยวเนาะ อายุ 6 ปี โดย
6 ปีปลาย ตั้งแต่มื้อเกิดแล้วเพิ่น
ก็ไปเรื่อยๆบ่นี่ ไปปัวนะ ไปปัว
ไปเรื่อยแล้ว เราปอดขึ้นอยู่ตลอด อากาศเปลี่ยนนำไปตลอดเลยนะ ที่แต่บ่เปลี่ยนอากาศก็ได้
ไปตลอด
โดย
แดดหรือร้อนมันก็ไปอยู่ตลอด
ແລະເວລາເພິ່ນເປັນ ເປັນແບບໃດ?
ລາວສັກໄດ໋.
ສັກບໍ່?
ລາວສັກກາງຄືນໜຶ່ງໄດ້ທັງສີ່ຫ້າເທື່ອ.
ສັກແຂງໄປເລີຍບໍ່?
ຮະ?
ສັກແຂງບໍ່?
ມັນຄົດເຂົ້າ.
ມັນຄົດເຂົ້າໄດ໋. ແລ້ວກໍຫຼອດຄໍ ແລ້ວເຮັດມັນດັງກອກ
ແລ້ວກໍເທື່ອ
ຄືຊິເບິດນີ້ບໍ່? ໂອ້
ຄືຢາກໝົດນີ້ ແຕ່ກໍບໍ່ໝົດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາຈັບໄປຢືນ ແລ້ວເຮົາສະຫຼັ້ນ ແລ້ວກໍເຊົາ. ມັນເປັນແນວນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວລາວເມື່ອຍ.
ເພິ່ນຄືວ່ານອນຕະຫຼອດ.
ລາວປອດຂຶ້ນ.
ປອດຂຶ້ນ.
ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເມື່ອຍໄດ້ຈັ່ງໃດ. ໝໍເຂົາໃຫ້ໄປນອນໂຮງໝໍ ແຕ່ຂ້ອຍຫັ້ນວ່າໄປຄລີນິກ ໄປຄລີນິກແລ້ວບັດນີ້ເຂົາວ່າ ໂອ້ ໄປໂຮງໝໍເດີ ແລ້ວຂ້ອຍສັກຢາແລ້ວເພິ່ນເອົາມາອີກ ຟັງໄປອີກມື້ອື່ນ.
ມັນບໍ່ພຽງພໍເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວເຂົາວ່າໂລກໂຄວິດລະບາດ ແລ້ວເຂົາກໍ ຢາກຮັບ ເຂົາເວົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄລີນິກເຂົາບໍ່ຢາກຮັບໄດ໋ ເຂົາຢ້ານຜິດພາດ.
ແມ່ນ ມັນ ເປັນແຮງເນາະ.
ໄປຄລີນິກເຂົາບໍ່
ສັກໄປເທື່ອຢາມັນເຂົ້າໄປຕີ ຢ້ານຊັອກເລີຍເດ້.
ຈັ່ງວ່າ
ກໍໄປມື້ນີ້ເຂົາວ່າເຈົ້າທຳໃຈເດີ ວ່າ ອ້າວ ທຳໃຈ ຍັງເອົາລູກມາສັກຢາ ບອກໃຫ້ທຳໃຈ ໝໍບອກຂ້ອຍສັກຢາຕາຍໃຫ້ລູກຂ້ອຍບໍ່ ຂ້ອຍເວົ້າຜູ້ດຽວ.
ຄືເວົ້າແບບນັ້ນຕິ?
ທຳໃຈເດີເຈົ້າ ຄືເວົ້າແນວນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຕົກໃຈແລ້ວເພິ່ນບອກ ຫຼືວ່າໃຫ້ເຮົາທຳໃຈໂດຍໂລກລາວເປັນນີ້ ເຮົາກໍທຳໃຈມາຕະຫຼອດ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕົກໃຈ.
ກໍເປັນມາແຕ່ເກີດເນາະ.
ເຮົາກໍຮັບມັນໄດ້ ເຮົາກໍດູແລມັນ ເຮົາກໍແພງມັນ ແລ້ວກໍ ບໍ່ໄດ້ເລືອດຮ້ອນຫຍັງວ່າຊິທຳໃຈແບບໃດ ອັນນີ້ເພິ່ນບອກໃຫ້ທຳໃຈ ໂຕລະຕົກໃຈ ຊິສັກຢາຫຍັງ
ແມ່ນ. ເພິ່ນຊິເຮັດແບບໃດເດ້ຕິ ແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ຄິດໄວ້ກ່ອນແຫຼະ.
ສຽງເພິ່ນບໍ່ອອກ
ລາວຄາງໝົດຄືນ.
ໜຶ່ງເວົ້າບໍ່ໄດ້ ຈະເຈັບໃສ ປວດໃສ ເພິ່ນບໍ່ ເຮົາ ເພິ່ນບໍ່
ເຮົາບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ.
ມັນກໍໃຫ້ກິນແຕ່ນ້ຳ.
ຫາກວັນເສົານີ້ປາກລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ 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 ຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຟັງສຽງເພິ່ນເນາະ.
ບໍ່ຄາງ.
ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍບໍ່?
ເຂົ້າໄປຕອນນັ້ນກໍໃສ່ອົກຊີໃຫ້ເລີຍ.
ນອນດອຍເລີຍເນາະ.
ນອນທ່າໃດທ່ານັ້ນເລີຍ.
ໂດຍ.
ປີ້ນກໍບໍ່ໄດ້ ກາງຄືນຂ້ອຍປີ້ນໃຫ້ ລອບແລງນອນແຕ່ແລງເນາະ
ໃສ່ແພມເພີດຕະຫຼອດເນາະ.
ໃສ່ແພມເພີດ ໃສ່.
ຢ້ານເພິ່ນຂີ້ເພິ່ນຍ່ຽວເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສໄດ້ເນາະເຈົ້າ.
ຊິໄປໃສ ຂ້ອຍຫາເຮັດວຽກ ໄປເຕົານຳໝູ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໄດ້ເບິ່ງແຕ່ລູກແຫຼະເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ ຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນ ໂດຍ ໄດ້ລູກນ້ອຍສອງຄົນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ແຮງ
ສອງຄົນບໍ່ລູກນ້ອຍເນາະ?
ໄດ້ຜູ້ໜຶ່ງກໍສອງ ທັງເພິ່ນກໍຊ່ຳລູກນ້ອຍ ເພິ່ນແຮງໜັກກວ່ານ້ອງອີກແຫຼະ.
ກໍຊ່ຳລູກນ້ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ.
ເຮົາແຮງລຳບາກກວ່າອີກ. ນ້ອງຍັງວ່າຮູ້ຈັກບາດຍ່າງ.
ໂອ້ ຍ່າງໄດ້ນ້ອງຂີ້ເດີນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນ ບໍ່ຈັກຖີບເລີຍ.
ນອນ ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ 6 ປີແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ເຝົ້າແຕ່ລູກເນາະ.
ເຝົ້າແຕ່ລູກ.
ຄືນີ້ແຫຼະ.
ຖ້າເວລານອນຄືນອາກາດເຢັນແຮງ ຮຶດຮາດ ຮຶດຮາດ.
ເປັນໄຂ້ຕະຫຼອດນະ.
ເປັນໄຂ້ຕະຫຼອດ.
ເອົາອັນນັ້ນໃສ່ເພິ່ນວິກ.
ຢ່າງລະເຊົາບໍ່ເກີນ 3 ມື້.
ຫາກິນຫືດກິນຢາຢູ່ບໍ່ປັດຈຸບັນນີ້?
ກິນ ກິນ ກິນຕະຫຼອດ.
ກິນຕະຫຼອດ.
ຢາເປັນກະຕ່າ.
ເວົ້າງ່າຍຢູ່ນຳຢາ.
ຈັກແມ່ນຢາດີຫຍັງ?
ຈັກ ເຂົາໃຫ້ມາກິນໝົດທຸກຢ່າງ ເຂົາວ່າວິຕາມິນບໍ່ ຫຼືຫຍັງ ກິນໄປໝົດ.
ໂດຍ.
ກິນຢູ່ຕະຫຼອດ.
ກໍບຳລຸງເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍຊື້ຂອງ
ແພງ ມີທາງແກ້ໄຂໃຫ້ດີໄດ້.
ໂດຍ.
ວ່າຄັນເຖິງເພິ່ນເງິນພຽງພໍນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສາທຸ ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອກັນ.
ໂດຍ.
ຍົກມືສຸດຊາເອີຍ.
ໂດຍ.
ຖ້າເຂົາອອກໄດ້ນີ້ລາວອາດຈະແຂງແຮງ ແຕ່ຕອນນັ້ນລາວບໍ່ໄດ້ລີບປານໃດຢູ່ນີ້.
ຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ ແນວໃດເກີດມາບໍ່ສົມບູນບໍ່ ນ້ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ກໍໃຫຍ່ບໍ່?
6 ເດືອນ.
ໂອ້
ປົກກະຕິແມ່ນຫຍັງຢ່າງດີ ແພດເຂົາຈົນວ່າເຈົ້າເມືອແລ້ວລູກ ເຈົ້າປົກກະຕິ.
ຈັກໂລຊະລະອອກມາ?
2 ໂລ 7.
ກໍບໍ່ສົມບູນປານໃດ.
2 ໂລ 7 ລາວ.
ກະປົກກະຕິກະມັນກະໂອເຄ ຄົນຊ່ຳນັ້ນນະ.
ນ້ອງນີ້ກໍ 2 ໂລ 7.
ແມ່ນ.
ກໍຍັງໄປໄດ້ ນ້ອງແຮງນ້ອຍດຽວນີ້.
ແມ່ນຢູ່.
ນ້ອຍໆ ໜຶ່ງ
ກະເພິ່ນກໍໄປສົມບູນຢູ່ຫາ ອັນ 2 ໂລ 7 ຫາ ຜູ້ລາງຄົນມັນກະໄດ້ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍເປັນນຳເນື້ອນຳໜັງລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ລາວເຫຼືອງໆວ່າ ເຂົາວ່າໄປຊີ້ ແລ້ວເຂົາວ່າ ເອີ ເວລາຍາມມື້ເຊົ້າເຈົ້າອອກໄປຕາກແດດແລ້ວເດີ ເຈົ້າຢູ່ໄທເດ້ ເຂົາບອກວ່າຊີ້ ຍາມແດດອ່ອນແລ້ວເຈົ້າອອກໄປຕາກແດດແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍອອກໄປຕາກແດດແລ້ວໄປຫາໝໍໃໝ່ວ່າ ເອີ ປົກກະຕິແລ້ວອະ ລາວແດງແລ້ວກໍໂຕ ລາວຈະເມືອບ້ານໂລດ ເຂົາວ່າ.
ໂດຍ.
ອຸ້ມລາວມາ. ໄດ້ 1 ເດືອນແລ້ວເນາະ ອຸ້ມລາວມາ.
ໂດຍ.
ຈັກວ່າລາວເມົາລົດແລ້ວເປັນເລີຍກໍບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ໂດຍ.
ເຂົາ ຄົນອື່ນເຂົາບໍ່ໄດ້ລູກຢູ່
ກໍຄິດໄປຫຼາຍຢ່າງແລ້ວລະ ລາວເປັນນີ້ເຮົາກໍຄິດໄປໝົດ
ເບິ່ງໃນຢູທູບ ແມ່ນ ຄົນພິການກໍຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ. ສົມມຸດວ່າມີລົດຂໍລົດເຂັນນັ່ງໄດ້ບໍ່?
ນັ່ງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຄໍລາວອ່ອນ.
ລາວລຸກບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ປີ້ນກໍບໍ່ໄດ້ ຄໍກໍອ່ອນເລີຍ.
ເຮົານັ່ງຄໍລາວທົບໄປໂລດ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ພາດໃສ່ນັ້ນໃສ່ນີ້ໂລດໄດ໋.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົານັ່ງຕອນນັ້ນກໍປາກແຕກຕິ ມັນພາດໃສ່.
ຄໍແງກເລີຍນະ.
ຄໍແງກຮັບບໍ່ທັນຕິ.
ໂດຍ.
ນີ້ມັນເປັນສະເພາະຄໍເຊິງນີ້ນີ້.
ປີ້ນບໍ່ໄດ້ ຫງາຍບໍ່ໄດ້ ນອນທ່າໃດທ່ານັ້ນ.
ຄືລາວບໍ່ມີກະດູກ. ງົງເລີຍ.
ແຕ່ວ່າມັນຜິດປົກກະຕິກະດູກລາວ
ກະດູກຫຼັງລາວ ອ່ອນ
ອ່ອນເນາະ.
ມັນຈະຂຶ້ນຄືແບບ
ຄືແບບຄົນບໍ່ແຂງແຮງເນາະ.
ແມ່ນ ແບບຄືເຂົາຖ່າຍຄົນ ມັນຍັງຕ່າງປະເທດອີກ ແບບຄົນດຳໆ ໃຫ້ບອກ ມັນຈະເປັນກະດູກ.
ນີ້ໆ
ໂດຍ ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ. ໂດຍ.
ແລ້ວກໍແຜ່ນນີ້ມັນກໍອ່ອນໆ ໃຫ້ເຮົາບີບນີ້.
ບໍ່ວ່າຄືສົມບູນເບິດຢູ່ເນາະ ກະດູກກະດ້ຽວ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ເຂົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດໄວ້ເບິ່ງດູ.
ອ່ອນ
ຄືແຂງຢູ່ ຊ່ວງນີ້ບໍ່?
ເຈົ້າເບິ່ງຂົນນີ້ຍັງຂົນເດັກນ້ອຍຢູ່ເລີຍ.
ຂົນເດັກນ້ອຍຍັງບໍ່ ຍັງບໍ່ຫຼົ່ນເລີຍ ຄົນຂີ້ຄ້ານເຂົາເວົ້າບໍ່ຫຼົ່ນ.
ໂດຍ ຜິວລາວດີເດ້ນີ້.
ດີ.
ເອີ
ຄົນໜ້າສວຍຕາລວຍນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ກີ້ລາວບໍ່ໄດ້ໂຊປານໃດ ແຕ່ 6-7 ເດືອນ ໂອ້ຍ ລາວອ້ວນ.
ອ້ວນບໍ່?
ອ້ວນອີ່ຫຼີຫຼໍ ກິນຊີຣີແລັກ.
ຄືຊິບໍ່ເປັນຫຍັງແທ້ເນາະ.
ບໍ່ມີໃຜ ບໍ່ມີໃຜຄິດວ່າລາວຊິເປັນ.
ແຕ່ຍັງນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ຖ້າຮູ້ວ່າລາວເປັນແຕ່ຍັງນ້ອຍ ໃຜກໍຢາກຮັກສາແຕ່ຍັງນ້ອຍ.
ແຕ່ກີ້ນັ້ນແຂ້ງຂານະເບັງເບິດບໍ່?
ສ່ຳນີ້. ລາວອ້ວນໄດ໋.
ຫາກມາເປັນບາງຊ່ວງຈັກປີຊັ້ນນະ?
ປີໜຶ່ງແລ້ວລາວສັກເນາະ ລາວໄຂ້ລາວສັກລາວເປັນເລີຍ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນມັນ ອັນ ລາວເປັນໄຂ້ແລ້ວເຈົ້າໄປສັກຢານີ້ຫັ້ນບໍ່?
ລາວສັກຕະຫຼອດເລີຍ.
ໄປນະ.
ເຄີຍຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍນະ.
ໄປແລ້ວ ໄປທົ່ວ.
ອັນເດ
ໄປຢູ່ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າ
ຂ້ອຍວ່າບາງທີເນາະ ຂ້ອຍເຄີຍເຫັນມາເນາະ ບາງທີອາການເປັນແບບນີ້ນະ ເດັກນ້ອຍນີ້ມັນເກີດໄຂ້ແມ່ນບໍ່? ປົກກະຕິຊິກິນຢານ້ຳ ດຽວຊຸມເຈົ້າແຫຼະຢ້ານໄປສັກຢາແບບດີໄຂ້ ມັນຕີເດັກນ້ອຍໄດ໋.
ບໍ່ລະສັກກໍຕາມແພດເພິ່ນ
ໄປຫາແພດ.
ແພດກໍແມ່ນ ແມ່ນ ແພດກໍແມ່ນ ແມ່ນ ຍອມຮັບ ແພດລາງຄົນກໍມັນຊິສັກໃຫ້ໂລດ ເພາະວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ວ່ານີ້ຫຍັງ ເພາະວ່າເຮົາໃຫ້ສັກເດ້ ເຮົາຢາກໃຫ້ເຊົາ ຢາກໃຫ້ລູກໃຫ້ເຊົາ. ຄົນນຳບ້ານເດີ ຄົນນຳບ້ານ ແຕ່ຂ້ອຍກໍເປັນຄືກັນ ແມ່ຍິງຊ້ຳອັນນັ້ນນະ ຢູ່ນຳແມ່ເຖົ້າເນາະ ແມ່ນະໄປໄທ ຢູ່ນຳແມ່ເຖົ້າ ລູກຫຼານໄຂ້ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພາໄປສັກຢາ ໄຂ້ໜ້ອຍໜຶ່ງພາໄປສັກຢາ ກາຍເປັນສັກ ກາຍເປັນບ້າ. ຢານຳຕີເດັກນ້ອຍເດ້ ກຳລັງເດັກນ້ອຍມັນບໍ່ໄດ້ສ່ຳຜູ້ໃຫຍ່ ບັດນີ້ກໍສັກຢາຜູ້ໃຫຍ່ໃສ່.
ຢາມັນແຮງເກີນ.
ແມ່ນ ຢາແຮງເກີນ. ແພດຄືກັນ ຢູ່ໂຮງໝໍຄືກັນ.
ຈັກລະ
ສ່ວນຫຼາຍຢ້ານເປັນນຳຢານີ້ນະ. ແມ່ນ.
ຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ແມ່ນດອກ ເປັນນຳສຸຂະພາບຂອງລາວ.
ເພາະວ່າ ແຕ່ວ່າລາວເຮົາບໍ່ໄດ້ຄານ ບໍ່ໄດ້ຄວາມ ຊ່ວງ 6-7 ເດືອນຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ລາວອ້ວນ.
ຄືຊິຍ່າງໄດ້ໄປໄດ້ເນາະ.
ແຕ່ຄວາມເຮົາຄິດລໍໃນໃຈວ່າ ເຖິງມັນບໍ່ຄານບໍ່ຄວາມກໍ 1 ປີມັນອາດຊິໄປໄດ້ ຄິດໃນໃຈຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າພໍຮອດ 1 ປີແລ້ວມັນຜິດປົກກະຕິ ມັນມາສັກນີ້ໄດ໋ ກໍຊິມັນ ກໍທີ່ມັນຊູບລົງເລີຍນີ້ຮະ.
ໂດຍ. ໂດຍ.
ແຕ່ເກົ່າມັນກໍເບັງຕົນໂຕມັນ ມາສັກແລ້ວເຮົາກໍໄປເປັນໄປປົວແລ້ວເນາະ ຜູ້ເປັນແມ່ວ່າໄປຫາໝໍພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແນວໂຕບໍ່ເປັນເຮັດ.
ແມ່ນ.
ໄປແລ້ວເຂົາກໍ ສັງກະຊຸດນຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ແນວເພິ່ນຮຽນມາ ເຮົາກໍ ເປັນປະຊາຊົນກໍໄປຫາໝໍ ຢາກດີແລ້ວກໍມາແລ້ວກໍລາວກໍກິນຢາ ກິນຢາກໍປົກກະຕິ ບັດມາອີກບັດນີ້ ສັກໃໝ່ອີກໄດ໋ບັດນີ້ຮະ.
ສັງກະຊຸດນຳໝໍແດ່ເນາະ. ແມ່ນ ໂດຍ.
ກໍຊິ ແລ້ວປັດຈຸບັນກໍສັກຄູ່ມື້ເລີຍບັດນີ້ຫັ້ນ.
ຖ້ານອນຄົນດຽວບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຄືແບບຜະວາເລີຍນະເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຜະວາແລ້ວສັກເຂົາ ກ້ອງເຂົາເລີຍມືຕີ
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຢູ່ຊື່ໆໄດ້ສັກ ລາວຫຼັບແລ້ວລາວສັກໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂະຫຍົກນະ
ຂະຫຍົກຂຶ້ນແລ້ວເປັນເລີຍ.
ກາງຄືນບໍ່?
ກາງຄືນ ກາງເວັນຄືກັນ ຖ້ານອນ ທຸກຄັ້ງທີ່ນອນ
ສົມມຸດວ່າອັນຊຸມເຈົ້ານອນຫຼັບແລ້ວຊິເຫັນບໍ່ສະຫຼຸບເວລາ
ບາງເທື່ອຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ມັນລອຍຜູ້ດຽວມັນ.
ໂດຍ.
ຕື່ນຂຶ້ນມາ ມັນຫັນໃຈກອກໆໆໆ ຜູ້ດຽວ ໄປເບິ່ງ ໂອ້ຍ ມັນສັກຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ.
ໜ້າຕານີ້
ບາງເທື່ອກໍຄິດວ່າມັນຊິຕາຍຜູ້ດຽວແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເມື່ອໄດ້ນອນ ບາງເທື່ອກໍໄດ້ບໍ່ຮູ້ເມື່ອ.
ແຕ່ສົງສານລາວເນາະ ຊິນອນລອຍແບບນີ້ຄູ່ມື້ເນາະ.
ກຸມ ຢາກຸມຈັກ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຄືວ່າເຄີຍນອນແບບນີ້ບໍ່?
ແຕ່ມື້ນີ້ໄປສັກຢາແລ້ວເຂັມໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ກິນຢາໄປອີກສາມບ່ວງ.
ໂດຍ ປົກກະຕິຊິມືນຕາເນາະ.
ມືນຕາລະຫົວ.
ຟັງສຽງ ຟັງສຽງພໍ່ແມ່ເຈີໄດ້ສຽງຫຼອກສຽງຫຼອດ
ເຮົາເວົ້າ
ຫາກເວົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ເວລາພໍ່ແມ່ຍ່າງເລືອດຕາຊ້າຍ ເລືອດຊ້າຍເລືອດຂວາ ຫຼຽວ
ຢາກເວົ້າຢູ່ເນາະ ມັນຢ້ານເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ຢ້ານອ່ອນບໍ່ແລ້ວນະ ລີ້ນລ້ານເນາະ ມັນບໍ່ແຂງເນາະ.
ອ່ອນແລ້ວ ແຕ່ຖ້າລາວສັກນີ້ໄປໝົດແລ້ວ. ລາວມາຜິດປົກກະຕິບາດສັກເລີຍລາວ.
ໂດຍ.
ສັກນີ້ເສຍຈົນໝົດ ເສຍຄົນໝົດເລີຍ.
ບາງຄົນກໍເປັນຄົນເວົ້າວ່ານັ້ນແຫຼະ ໝໍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຫາໝໍ ເຂົາວ່າພັດທະນາການລາວຊ້າ. ແລ້ວຂ້ອຍຖາມເຮັດໄດ້ຈັ່ງເຊົາ ຂ້ອຍກໍຖາມລາວວ່າ ໂອ້ ມັນບໍ່ເຊົາດອກ.
ຢູ່ໄປແພດໃຫຍ່ບໍ່?
ໄປແພດທຳມະດານີ້ແຫຼະ ໄປຫາໄປແພດໃຫຍ່.
ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່ຂ້າມປະເທດ?
ໂອ້ໂຫ.
ໂອ້ ປະເທດໄທ
ຂະໜາດແຂວງຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ.
ມາແຕ່ປະເທດໄທນີ້ກະ.
ແຕ່ວ່າໄດ້ ໄດ້ແຕ່ປະເທດໄທ.
ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອແລ້ວນີ້?
ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປເລີຍ.
ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເລີຍ. ແຂວງຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປແຂວງ ແຂວງເອງ.
ປົວແຕ່ເຂດໃກ້ບໍ່?
ໄປແຕ່ເມືອງເອງ ກັບ ຄລີນິກແຖວນີ້ນີ້ແຫຼະໄປ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໂອ້ ໄປຫາແຂວງມັນກໍຕ້ອງເສຍເງິນຫຼາຍແຫຼະ.
ໂອ້ ສ່ຽງຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າກໍເຈົ້າຊ່າງ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າບໍ່ມີເງິນເຖິງຂັ້ນນັ້ນຊະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າຢູ່ກອດກັນໝົດມື້ຊິໄດ້ເງິນ.
ຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຈັກຊິຫາເງິນຫາຄຳທາງໃດຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ ພໍໄດ້ແຕ່ເບິ່ງລູກເນາະ.
ແມ່ນ.
ເບິ່ງດູແລລາວ.
ມີໂຄງການຊ່ວຍເຫຼືອ ຢ່າງບໍ່ຊ່ວຍເຫຼືອດົນກໍຊຳຊາມເພິ່ນບໍ່ຢູ່ນຳເຮົາຫັ້ນນະ. ສາທຸ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າໄປຫາໝໍເຂົາພັນໃຫ້ 7 ປີ.
ໂດຍ.
ແຕ່ລາວສຸຂະພາບລາວກໍໂຊະ.
ໝໍຫຍັງ ໝໍດູໝໍເດົານີ້?
ໝໍດູໝໍເດົາເຂົາພັນ ເຂົາວ່າ 7 ປີ ເຂົາເວົ້າ ແຕ່ວ່າ
ເພິ່ນຊິຈາກໄປບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ແມ່ນ. ແຕ່ລາວນີ້ກະລົດແຮງ ລາວກໍທໍ້ຖອຍແລ້ວ.
ໂດຍ ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ.
ລາວຊິຄົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ນຳລາວ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກ ແຕ່ວ່າ
ແຕ່ຊ່ວງນີ້ແຮງໜັກບໍ່?
ໜັກແລ້ວ.
ໂດຍ ເປັນເລື້ອຍໆເນາະ.
ເປັນໄຂ້ຢູ່ເລື້ອຍຊ່ວງນີ້ ເປັນ ໂດຍ ຈົນບໍ່ຈັກທາງປົວ.
ຈັກທາງໄປແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ຈັກ ໄປຫາ
ຂ້ອຍກໍຂ້ອຍປົວໝົດທຸກຢ່າງ.
ໄປຫາໝໍຄລີນິກເຂົາກໍເວົ້າ ເຈົ້າໄປນອນໂຮງໝໍເດີ ເຂົາວ່າ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເປັນປົວລາວ ເຂົາວ່າ ກໍໄປ ໄປມື້ນີ້ແລ້ວບອກໃຫ້ຂ້ອຍທຳໃຈ ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າໃຫ້ທຳໃຈ.
ໝໍເພິ່ນຈະຈື່ໜ້າເພິ່ນແລ້ວໄປຕະຫຼອດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປກໍໄປຕົກໃຈວ່າ ເຈົ້າທຳໃຈຢູ່ເດີວ່າ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍໄປສັກຢາຫຍັງເດ້ ໃຫ້ລູກຂ້ອຍນີ້ເດ້ ຢາກໃຫ້ທຳໃຈ ຄິດຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຊ່ວຍເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສາທຸ.
ໂດຍ.
ຖ້າເພິ່ນຊ່ອຍ
ຕິດຕໍ່ມາຊ່ອງສາວນວນຊວນຊື່ນເນາະ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງເນາະ ກໍເພິ່ນກໍອາການໜັກ ຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ມີເງິນມີຄຳໄປປົວຮັກສາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຢາກໃຫ້ລູກເຊົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໃຫ້ຫາຍເປັນປົກກະຕິເນາະ.
ເຖິງລາວຊິເປັນພິການກໍຢ່າ ຄະແລມລາວເຊົາເຈັບເຊົາໄຂ້.
ໂດຍ ໂດຍ ພໍ່ແມ່ກໍຮັກຄືເກົ່າເນາະ ຮັກແພງເພິ່ນຄືເກົ່າ.
เด็กละฮู้จักอยู่เด้นี่ มืนตาขึ้นมาอีกแล้ว ยากุมลาวบ่จักเนาะ
จักแหละ กินยาก็สามบ่วงเลย สักยา
สักยาก็แล้วก็เป็นมันนี่ ถ้าว่าบ่สบายเลย มันจะแอะแหละเลย
โดย กินข้าวกินน้ำกับกินข้าวอันนี้เฮานี่บ่ ข้าวเหนียวเฮานี่บ่ หย่ำป้อนแบบเด็กน้อยนี่ โดย นมเนมเพิ่นกินอยู่บ่นี่
หย่ำได้เลย หย่ำ แม่น กินก็แบบนั้นแหละ กินไปนำ ไหลออกทางปากไปนำ
ลิ้นลาวมันลบบ่ได้
โดย บ่แม่นว่าอ่อนได้ ลิ้นนี่แข็งเด้อเนาะ
มันซื่อเลย ลิ้นมันซื่อเลย มันลบบ่ได้ เวลาเฮาป้อนน้ำ
แข็งซั่นน่ะ
กินก็มันออก ออกข้าง
มันออกข้าง ข้างนี้ ข้างนี้ บ่เข้าใจว่ามันเป็นแนวใดลิ้นนี่ ข้อยก็งงคือกัน
กินออกนม
แข็งซั่นน่ะ ลิ้นแข็งได้กินบ่ได้เนาะ
ลบลิ้นบ่ได้ บางเทื่อก็กินหลายก็หย่ำชบเอง จักเฮ็ดบ่ได้
โดย โดย โดย
หย่ำชบเองจนเน่า มือก็ได้
โดย ไปแต่อันหมอน้อยเนาะ เว้าซั่นๆ เนาะ หมอใหญ่บ่เคยไปเนาะ ย้านเงินบ่พอเพิ่นเนาะ
แม่น
ขนาดไปคลินิกน้อยนี่เจ้าก็หมดละ 4-5 แสน
โดย
ไปคลินิกใหญ่ยังสิว่าเป็นหมื่นสองหมื่นบ่ช็อกซะบ่
แม่นแหละ ไปสิให้เอาอีสังให้เพิ่นเนาะ ถ้าว่าบ่พอได้ก็เนาะ
ได้ เอาไปจับปก
ก็โอเคเนาะ น้าสาวเนาะ ก็เฮาก็ขอกราบสบายดีเนาะ ก็ลาเมือก่อนเนาะ โดยสบายดีเนาะ จะเอาเงินให้น้องก่อนเนาะ ก็ได้ซื้อขนมนมเนาะ เพิ่นกินได้อยู่บ่ขนมบ่
กินบ่ได้ดอก ท้องแล้ว กินได้อยู่เนาะ กำบ่ได้
กำได้บ่นี่อะ เออ อ่อนเลยเนาะ มือเพิ่นเนาะ อ่ะ ให้แม่ก็ได้ อ่ะ พอได้ซื้อให้น้องกินเด้อ เอาก็ซอยเบื้องต้นก่อนเนาะ โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ย จากสาวนวลไถ่ถามเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงลูกมาสองผัวเมียเนาะ ก็ลูกก็พิการมาจากแต่เกิดพุ้นแหละ เพิ่นก็บ่สมบูรณ์แบบเนาะ ก็พ่อแม่ก็บ่มีเงินมีคำไปรักษาเนาะ เพิ่นก็เป็นเปี้ยเป็นด้อยเนาะ เป็นเปี้ยเป็นด้อย แล้วก็สาวนวลก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ สาวนวลเห็นก็สาวนวลก็บ่จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ก็วอนผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ อยากซอยครอบครัวของน้าสาวก็ติดต่อมาช่องสาวนวลชวนชื่นเด้อพี่น้องเอ้ย ค่าหืดค่ายาเนาะ ก็สาวนวลก็ยังบ่มีผู้ซอยผู้ชูปานใด ก็แม่น ขอวอนผู้ใหญ่ใจบุญใจศรัทธา บางทีก็เป็นสักเนาะ โดย ถ้าผู้ใดใจบุญใจศรัทธาก็ติดต่อมาช่องสาวนวลชวนชื่นเด้อ ด่วนเนาะ ขอความช่วยเหลือด่วนเนาะ กะมื้อนี้กะสาวนวลก็ขอกราบสบายดีทุกๆ คนเนาะ ขอลาเมือก่อนเนาะ สาวนวลก็ได้ มื้อนี้ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี